จะดีกว่าไหมครับ เพียงแค่เราตอบคำถามนะครับ เราก็จะได้รับตัวโทเค็นกลับมา ง่ายๆแบบนี้เลย เป็นการตอบคำถามเพื่อทำการ earn นั่นเองนะ แต่ว่ามันไม่ได้มีฟังก์ชันในการตอบแล้วก็ได้รับอย่างเดียว แต่ว่ามีการขุดด้วย ซึ่งก็จะผสมระหว่าง Click to Earn นะครับ แล้วก็ Pay to Earn แล้วก็ Question to Earn นะครับ หรือเป็นการตอบคำถามเพื่อรับเหรียญนะ ซึ่งตัวโทเค็นตัวเหรียญเกมเนี่ยเขาจะให้มาแล้วก็ให้เรามาทำการแลกครับ โดยที่เราเนี่ยจะต้องทำการเปิดตัวแอปก่อนนะครับ แล้วเขาก็จะสร้างกระเป๋าให้โดยอัตโนมัตินะ ในส่วนวิธีการนะครับที่เราจะ earn เราก็ง่ายๆเลยนะ ขั้นแรกเนี่ยเขาก็จะให้หน้านี้มานะครับ เราสามารถคลิกตรงนี้ได้มันจะมีตัวเวลาบอกอยู่นะครับ ซึ่งเวลาตรงนี้เนี่ยมันจะมีช่วงเวลานะครับในแต่ละช่วง ซึ่งถ้าหมดแล้วเนี่ยเราต้องรอรอบต่อไปนะ เพราะว่ามันจะได้รับเหรียญเยอะมากๆเลยครับ บางคนเนี่ยได้เป็นหมื่นเลยนะ อย่างแอดเสียดายมากเลย ตอนแรกก็เล่นงงๆเนาะ ก็เลยพลาดไปเลยครับ แต่ไม่เป็นไรครับ ทีนี้แอดก็เลยมาลองดูอื่นๆนะ ก็จะมีตัวภารกิจทั่วไปนะครับ ก็คือตัวนี้ แต่ว่าอันนี้เนี่ยจะได้น้อยครับ ก็คือได้รอบละ 10 เองนะ ก็คือเป็นแบบนี้ครับ ก็คือถามแล้วก็จะตอบไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย แต่ถามว่าแอดอ่านไหม ไม่เลยนะครับ ก็ใช้วิธีการเดาแบบว่าอันแรกเนี่ยแหละ น่าจะถูกต้องที่สุดแล้วนะครับ <laughs> work to เดานะมันก็มีผิดบ้างนะครับ แต่บางทีก็ใช้ sense นะครับ ว่าเฮ้ยคำถามยาวๆมันอาจจะเป็นอันล่างอะไรอย่างงี้นะครับ ใช้ sense ล้วนๆเลยนะ บอกไว้เลย นี่อ้าวอะโถพอถามบนตอบข้างล่าง พอถามข้างล่างตอบอันบนอ๋ออะไรกันเนี่ย อันนี้อันล่างนะครับ เยอะๆอันนี้ต้องอันล่างชัวร์นั่นไง เห็นไหมพอถามเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะได้รับตัวเหรียญนะครับ ทั้งหมด 10 เราสามารถออกได้เลยนะ ในส่วนนี้เนี่ยเราก็จะได้รับตัวเหรียญเนี่ยสะสมไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ในส่วนต่อมานะครับ ก็จะเป็น reward pool นะฮะในส่วนนี้คือเราสามารถทำการชวนเพื่อนนะ อันนี้ก็ได้รับนะครับ แต่ว่าในส่วนประเด็นหลักๆ ที่ได้รับเยอะสุดก็คือตัวนี้เลยนะครับ แต่ว่ามันจะมีเวลาจำกัดนะ ซึ่งแอดเนี่ยทำตอนแรกเนี่ยทำตัวนี้ไปนะครับ แต่ว่ามันหมดเวลาไปแล้วเสียดายเหมือนกันโอ้โหรอบนั้นนะทำได้ประมาณหมื่นกว่าเหรียญเลยนะ ถึงปะไม่ถึงเนาะพันกว่าพันกว่า แล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของตัว mining นะครับ ก็คือตัวขุดให้เราเนี่ยคลิก มันจะนับเวลานะครับ หลังจากที่ตะกร้าเนี่ยเต็มครับ มันจะนับทบเป็นประมาณอันนี้คือ 15 ชั่วโมง ตอนนั้นมันเต็มมันสัก 24 เนาะ1วัน1วันนะครับ เราสามารถทำการอัปเกรดนะครับ ส่วนตัวแอดมองว่าให้เราเนี่ยทำการอัพตัวนี้ก่อนนะ เพราะว่าเราต้องการความจุที่เยอะขึ้นครับ ส่วนตัวแอดก็จะมาอัพอันนี้นะ ก็คือมันจะจุได้เยอะขึ้น ได้อีก 6อันนี้ 6,000 เนาะ 60,000 60,000 ก็เยอะขึ้นนะ ก็นี่นะครับผม 6,000 ดิ แล้วก็สูงสุดนะครับยังไม่มีนะคือสูงสุดตอนนี้ได้แค่ 33,000 นะ ได้แค่นี้เองนะโอ้ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะ แต่ว่าไอตัวจอบเนี่ยไม่ต้องอัพก็ได้นะครับส่วนตัวอัพแบบขยายตัวเหรียญดีกว่าเพราะว่าจอบเนี่ย แต่จริงๆถ้าจะอัพนะก็อัพแค่ตัว2นะแค่นี้ก็พอแล้วนะเพราะว่ามันมีวิธีการคลิกอยู่นะครับผม บางคนบอกว่างงทำไงคลิกก็นั่นแหละครับตามนั้นแล้วกันแล้วก็อันนี้จะเป็น wallet ของเรานะครับซึ่งเราสามารถทำการแลกเปลี่ยนโดยการกดตรงนี้นะ แล้วก็ทำการแลกตัวเหรียญโดยการ swap นะครับตอนนี้เรายังไม่มีเนาะคือเราจะต้องทำการแลกเหรียญก่อนครับอันนี้มันจะมี NFT ด้วยเห็นไหม ก็คือให้เรามาเข้าตรงนี้ครับ go to staking นะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเราต้องมาตรงนี้อันนี้คือการแลกเหรียญนะครับก็คือขั้นต่ำในการแลกก็คือ 800,000 เหรียญครับก็คือไม่ได้น้อยๆเนาะก็สามารถทำการแลกตรงนี้ครับเราก็กดไปเลยครับแต่ตอนนี้คือเรามีแค่10อ่ะ เพราะว่าแอดเอาไป staking หมดเลยนะเราสามารถนำมา staking ตรงนี้ได้ ตัวเกมนี้เนี่ยถามว่าสะสมนานไหมต้องบอกว่านานนะครับกว่าจะได้ 800,000 นะแต่ว่าได้มามันคือเงินฟรีอ่ะเกมนี้คือเล่นฟรีไงนะมันกินโฆษณาจากแบบสอบถามไงครับก็คือแบบสอบถามที่เขาไปเอามานะครับแล้วเราก็ได้รับในส่วนนั้นซึ่งมันไม่ได้เยอะเนาะมันก็เลยต้องใช้ตัวโทเค็นที่เยอะมากๆในการแลกออกมาซึ่งแอดก็ยังไม่รู้ว่าอัตราการแลกเนี่ยมันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันไม่ได้มีบอกเนาะ เนี่ย swap เห็นไหมเขาบอกว่า go swap ตัวนี้ BUSD หรือว่าจะมา staking นะครับ pool on BNB chain นะ มันก็จะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับตาม APY ที่มันมีกำหนดเอาไว้นะ ส่วนใครคือแลกเหรียญออกมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะมี exchange ในอนาคตก็คือ Binance นะครับที่รองรับนะครับตัวเหรียญตัวนี้ เฮ้ยเหรียญนี้มานี่อาจจะมูลก็ได้นะแต่ก็ไม่แน่นะครับผมก็ประมาณนี้ครับวิธีการแลกก็คือสมมุติว่าเราได้มาแล้วแต่ว่าอันนี้มันกดไม่ได้เราก็เลยไม่รู้ราคาว่าอัตราการแลกเนี่ยมันเท่าไหร่แต่ว่าประเด็นคือมันฟรีไง คือเราก็แค่ตอบคำถามเนี่ยฟรีๆเนี่ยเราก็จะได้รับแล้วนะครับตอนนี้แอดมีอยู่ 16,000 เหรียญแต่คนอื่นเนี่ยเห็นไหมได้ 3,000 ได้ 70,000 เอ้ย 30,000 ดิไม่ใช่ 7,000 30,000 30,000 ก็คือตอบแบบสอบถามตรงนี้เนี่ยแหละนะยิ่งตอบเยอะก็ยิ่งได้รับตัวเหรียญเนี่ยเยอะขึ้นนะครับผมเดี๋ยวแอดต้องหา ช่วงเวลาที่มันมาเนี่ยแล้วก็อาจจะใช้วิธีการ เข้าไปนะครับแล้วก็ทำการคลิกแบบรวดเร็วเหมือนเดิมนะ แต่ถ้ามันผิดมากๆก็ไม่เป็นไรครับมันก็แค่ได้รับน้อยลงนะโห 60,000 น่าได้แบบนี้จังเลยถ้าเกิดว่าได้แบบนี้นะครับแป๊บเดียวประมาณ20 กว่าวันก็ได้แล้วเนาะถ้าวันละ เอาง่ายๆว่าวันละ 30,000 40,000 up เนี่ย เราขยันมาทำตรงนี้นะครับ ในส่วนของ question นะ มันก็ได้เยอะแล้วเนาะ หรือว่าถ้าเกิดเราขยายจนไอ้นั่นนะได้ประมาณ 30,000 นะ เราก็จะได้วันละประมาณ 30,000 เลยนะ 33,000 นะครับ รวมแบบสอบถามไอ้พวกนี้ปรับไปเนาะ แต่ถ้าเกิดตอบคำถามได้เยอะๆนะ ก็จะได้แบบบางคนนะครับ 60,000 ถึง 70,000 เลยนะ ก็ถือว่าไม่เลวกันเลยทีเดียวนะครับ สะสมไปเรื่อยๆนะครับ 10 วันเนี่ย ถ้าสมมุติว่าได้ประมาณ 50,000 ต่อวันเนาะ 50,000 เนี่ย ก็ประมาณ 20 วันเลยจบนะครับ ได้ประมาณล้านเหรียญนะ ล้านเหรียญก็เอามาแลกไม่รู้ว่าได้เท่าไหร่นะ อ่ะโอเคครับ ในคลิปนี้เนี่ยก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ใครที่สนใจก็ลองดาวน์โหลดนะครับ เฉพาะ Android นะ iOS ยังไม่เปิด ส่วนใครที่มีตัวจำลองเนี่ยก็สามารถใช้บน PC ได้เหมือนกันนะครับผม เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ